ที่เห็นอยู่นี่คือถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูป EC-4E นะครับผม เป็นถังบำบัด Eco Tank Series ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของระบบเกรอะกรองไร้อากาศนั่นเอง แหมดู detail รอบๆสิครับ สวยงามจริงๆเลย วัสดุรอบนอกเนี่ยเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานของถัง และนี่ครับลองมาดูด้านในถังกันดีกว่า นี่ถังของเราค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ กว้างขวางมากๆ ด้านซ้ายมือจะเป็นท่อน้ำเข้าที่ค่อนข้างแข็งแรงทนทานเลยนะครับผมใช้งานได้อย่างมั่นใจครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของลูกมีเดียนะครับผม ซึ่งลูกมีเดียเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์อีกทีหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้ในการบำบัดน้ำเสียก่อนที่เราจะปล่อยออกนั่นเอง ถังใหญ่มากนะครับ ผมถึงขนาดต้องปีนเก้าอี้ขึ้นไปถ่ายเลยนะครับผม อันนี้เป็นขนาด 1,350 ลิตรนะครับ แล้วก็เราแถมฝาปิด ABS อย่างดีแล้วก็จุลินทรีย์ไปให้ด้วย หากสนใจสินค้าของ Maktang สามารถติดต่อมาตามคอนแทคในหน้านี้ได้เลยนะครับ